ท่านสาธุจชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ตรงกับวันที่27สิงหาคม2527วันนี้เป็นวันบันทึกเสียงความจริงวันนี้ก็ยังป่วยไข้ไม่สบายมากนอกจากเป็นโรคทางท้องแล้วก็ยังมีโรคไข้หวัดเข้ามาเล่นสะงองงมเงม แต่ว่าพอมีแรงบ้างเล็กน้อยที่ต้องมาพูดก็เพราะว่ามีเรื่องคนจะพูดเพื่อความเข้าใจถูกของบรรดาท่านผู้ธบริษัทต,ตอนนี้เป็นเล่มที่สองเริ่มต้นเมื่อจบเล่มที่หนึ่งตอนนั้นได้พูดถึงฐานะของวัดบานอำโคและบรรดาญาโยามพุทธบริษัทที่วัดบานอำโค ว่าท่านเป็นคนคนคนสมัยนั้นไมมคนสมัยเป็นคนไม่รู้ง่ายนั่นก็หมายความว่าตมาป่วยมาทั้งสองปีต้องอยู่รออยู่โรงพยาบาลท่านก็ตอบว่าไม่รู้ต่อมามาพักฟื้นที่วัดชินโนรถอีกหนึ่งปีท่านก็บอกว่าท่านไม่รู้ แล้วต่อมาใช้เวลาทั้งหมด27ปีปีพศออ2527บางคนเพิ่งจะรู้ว่าตามายังมีชีวิตอยู่แต่ว่าทั้งนี้ก็ไม่ใช่โทษใครบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเป็นเรื่องกฎของกรรมแต่ว่าท่านฟังแล้ว็ขอได้โปรดทราบว่าตมมาพูดมาถอยหลังไป ยี่สิบเจ็ดถึงถึงสามสิบปีไม่ใช่ชาวบานุโคในสมัยปัจจุบันชาวบานุโคในสมัยปัจจุบันนี้เป็นชั้นลูกชั้นหลานไปแล้วสำหรับท่านในสมัยนั้นต่างคนก็ต่างตายกันไปไปถามว่าอาตมาได้ทำผิดคิดร้ายอะไรเพิ่มมากหรือคนชาวบานุโคทั้งหมดจึงไม่สนใจ ความจริงไม่ใช่ไม่สนใจคนบานโคเวลานั้นตกอยู่เป็นคนสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งสนับสนุนวัดแต่อีกกลุ่มหนึ่งเบียดเบียนวัดคำว่าเบียดเบียนวัดหมายถึงว่าวัดต้องอยู่ภายใต้อำนาจใครจะเป็นเจ้าวายก็ตาม จะต้องอยู่ในฐานะเป็นใต้อำนาจของท่านผู้มีอิทธิพลในสมัยนั้นจึงจะอยู่เป็นสุขแต่ว่าพอสมัยีอาตมาไปเป็นเจ้าวาดก็ท่านหลายก็ทราบอยู่แล้วว่าถ้าอะไรถ้าผิดธรรมวิวินัยอาตมาก็ยอมไม่ได้เรื่องที่จะสะดุดใจกันหนักเรืองมัถึงกับการเรากายเป็นศัตรู ก็มีอยู่เฉพาะเรื่องเดียวคือเรื่องเงินเรื่องเงินนี่ว่าจมาเข้าไปรับตำแหน่งเจ้าวาดใหม่ๆตรวจสอบบัญชีที่หลวงพ่อปานสมบันทึกไว้ท่านเขียนไว้ได้วยลายมือของท่านเองว่าเงินฝากคนนั้นไว้เท่านั้นฝากคนนี้ไว้เท่านี้อาตมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเมื่อเวลาการผ่านมาตั้งหลายปี เงินจำนวนนั้นจะมีอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบยึงได้เชิญท่านเจาของที่ทเชิญของชื่อที่แล้ว่าปานเขียนชื่อไว้ว่าฝากเงินไว้ถามท่านท่านก็นยอมรับว่าเป็นความจริงถามท่านยอดเงินตามจำนวนที่ว่าปานเขียนท่านก็บอกว่ามีจริงแต่คำว่ามีบรรดาญาโยมพุทธบริษัทต้องคิดเหมือนกัน เวลาการผ่านมาหลายปีเนี่ยถ้าเป็นต้นไม้ไมันก็ผิดดอกออกผลถ้าทมามก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ถามว่านาถ้าทำามาจะนํามาก่อสร้างนาจะเห็นชอบด้วยไหมท่านผู้นั้นก็บอกว่าเห็นชอบด้วยถามว่าไม่เดือดร้อนหรือเขาบอกไม่เดือดร้อน <c oughs> จึงบอกท่านว่าถ้าต้องการจะแจ้งให้ทราบก่อนลูกหน้าเจ็ดวัน อาตมาก็เริ่มทำการก่อสร้างแต่ท่านบุนนั้นท่านก็ดีท่านมีจิตยาเรียบร้อยเป็นคนมีจิตยานิ่มโนนมากก็ไม่เห็นมีอะไรแจ้งไปทีไรท่านก็นำมาให้ทุกทีและการที่แสดงออกด้วยการรังเกียจที่การโกรธก็ไม่มีแต่ก็ต่อมามีเรื่องแปลกอยู่จุดหนึ่ง นั่นก็คือไม่ใช่ตัวท่านเองเป็นคนอื่นที่อยู่ข้างเคียงแสดงความโกรธแค้นถึงก็ไปพูดว่าไอหมานี่มันสำคัญมากเอาไว้ไม่ได้ถ้าเจอหน้าจะต้องยิงบ้างเจอหน้าจะต้องฟันบ้างโสนทานจะต้องฆ่าเสียบ้างจึงกระทั่งคนที่รับฟังทนไม่ไหว <c oughs> ก็มีคนกลุ่มหนึ่ง ไม่แจ้งให้ทราบว่าคนผู้นั้นไปพูดอะไรที่ไหนแล้วก็แสดงการโกรธเคืองจริง้บอกเขาว่าพี่แะน้าก็ตามอย่าเพิ่งโกรธเขาเลยเขาอาจจะพูดด้วยความเมาก็ได้ถามว่าที่เขาปรารบเรื่องนั้นประเภทอะไรเป็นเหตุเขาบอกเงินเนี่ยอยู่มาตั้งสิปียี่สปีแล้วก่านฝากไว้ และเจ้าวาดก็ผ่านมาสององค์ืคอหลวงพ่อเล็กกับพระอาจารย์เจิมก็ไม่มีพระองค์ไหนที่มาขอเงินเอาไปทําการก่อสร้างไม่ขอเบิกเงินเขาก็เก็บเขาแลวสาเขาไว้แต่ว่าเจ้าหมานี่มาเป็นเจ้าวาดหน่อยเดียวมันเบิกทําให้สร้างความเดือดร้อนใจความจริงเสียงนี้นะ เมื่อฟังกันไปจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เสียงคนที่เขารับเก็บเงินเป็นเสียงคนอื่นนี่เป็นจุดสะดุดจุดหนึ่งที่อตมาขอเบิกเงินของวัดถึงเก็บไปนานแล้วเอามาใช้ใจ่ายนั่นในการก่อสร้างแต่ว่าท่านผู้เก็บรักษาไม่ได้โกรธแต่คนอื่นที่มีสภาพใกล้เคียงกับโกรธนี่จุดหนึ่งที่คนกลุ่มหนึ่งที่เกลียดเกลีตมา แล้วก็จุดที่สอง <c oughs> เรื่องการเงินเหมือนกันหลังจากงานนมันสการวัดแลวตอนนั้นอาตมาเข้าไปรับงานเงินของสองนี่นอกจากที่หลวงพ่อปานบอกว่าฝากเขาไว้หลายสิบปีมันอาจจะเกินสิบปีแล้วไม่มีตัวเงินอยู่เลยทีนี้ต่อมาก็คิดว่าทำยังไงว่าจึงจะมีเงิน ไปตรวจบัญชีงานประจำปีเห็นกำไรสุทธิส0 0บาททั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าทายกหรือกรกรมการวัดจะโกงเพราะว่าเวลานั้นเวลาจัดงานจริงๆคนร้องแรงเต็มทีคนไม่มีมาในงานมาสการซึ่งผิดกับสมัยนี้ว่าปันอยู่มีชีวิตอยู่มากพพราะทำไมก็ต้องริว่าเราจะประกาศ เกียรติคนเคารพปานคนเคยเคารพบนับถือมามากแต่ทว่าเวลานี้คนลืมนุพ่อปานไปเียแล้วพระวัดไม่ประกาศให้ทราบจึงหาทางจะนำเรือออกไปประกาศงานวัดแจ้งคือเข้าเขตเข้าสายสุพรรณบุรีเพราะว่าในสมัยนี้พ่อปานมีชีวิตอยู่นุคนสุพรรณบุรีเคารพบนับถือหลวงพ่อปานมาก แต่ก็มันนอนนึกว่าค่าเรือของเขานี่เขาให้เช่าเดือนละพันห้าร้อยบาทเดือนละพันห้าร้อยบาทได้ต้องออกค่าน้ำมันเองนะข้าค่าเช่าเรือเครื่องขยายเสียงก็ไม่มีต้องเช่าเครื่องขยายเสียงอีกเดือนละพันบาทสมัยนั้นเงินข้าเงินแพงมากถ้าเราเดินทางไปแบบนี้ถ้ามีไรายได้ต่ำกว่าวันละร้อยบาท <c oughs> ก็หมายถึงว่า ต้องเป็นหนี้แล้วก็ต้องเป็นหนี้อย่างชีิตไม่มีอะไรชําระเขาด้วย <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าสตังของวัดไม่มีเลยอาตมาก็เป็นคนไม่มีสตังไม่เก็บสตังกับเขาเป็นนักเทศก็จริงแหละแต่ตัวว่าไม่ได้สะสมเงินทองไว้วันนี้ดีเสียงแกรมเอ็มไอมากโปรดทร,ราบภาษายัางพันคอมาก <c oughs> ก็มานั่งนอนคิดว่าทำยังไงแล้วก็ท่านผู้เก็บรักษาเงินนี่แหละที่จะมาต้องชมท่านท่านเป็นคนดีจริงๆมีจริยานิ่มนวลท่านมาก็ปรึกษากันว่าจะทำยังไงในเมื่อต้นทุนมันไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างน้อยต้องถึงวันลร้อยบาทแต่จริงๆแล้ววันร้อยบาทมันก็ไม่พอ น้ำมันเครื่องยนต์ทั้งสองเครื่องคนที่ไปในเรือก็ต้องต้องจ่ายสตังค์แล้วค่าอาหารการบริโภคก็ต้องกินทุกอย่างก็เป็นเงินหมดท่านคนนี้ท่านคนดีท่านบอกว่าก็ลองดูครับผมคิดว่าอย่างน้อยๆมันก็ต้องมีทนกันบ้างเขาคงให้บ้างก็บอกกับท่านว่าไปคราวนี้ไม่ได้ไปหวังหาเงิน ต้องการอย่างเดียวคือประกาศเกียรติคุณพระปานให้บรรดาญาจโยมทราบเพราะเวลานี้ทะลืงกันซะแล้ว่านก็บอกเอาแล้วก็กเกป็นเรื่องน่าแปลกจุดหนึ่งนั่นก็คือนอนกลางคืนภาวนาอยู่ตอนดึกประมาณตีสองเศษเศษได้ยินเสียงคนพูดจะเป็นเสียงผู้หญิงก็ไม่ใช่จะเป็นเสียงเด็กก็ไม่ใช่เสียงก้ามกึ่งกัน มานั่งพูดข้างหลังว่าไปได้ไปได้ช่วยกันช่วยกันฉันจะช่วยก็เป็นว่าตัดสินใจไปตามเสียงนั้นจะตามคําแนะนาของท่านผู้พูดคือ,อท่านบรษาเงินที่เขาแนะนําว่าคนอยะไปเพราะวัดเราโทรมเต็มทีนี่ความจริงคนเก็บรรกษาเงินจริงๆถ้าไม่ได้เจ็บใจแต่คนอื่นมาเจ็บใจก็สงสัยเหมือนกัน สมมติว่าท่านเอาเงินของท่านให้พวกนั่นงกู้ไปเวลาวัดต้องการท่านอาจจะต้องเรียกเงินก็ตั้งคืนคนอื่นไม่เจ็บใจก็เป็นเรื่องน่าสะใจถอยเลียวจากวัดีิเลเพพาแค่ตลาดบรนแพนนิดเดียวกว็จะถึงก้าเที่ยงแล้วก็เดินทางเรื่อยเข้าไปในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีพอไปถึงเขต ตำบลบ้านสุนสดเพื่อภัยของดินก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอำเภอบางประมากหลายท่านนั่งไปกับเรือด้วยท่านเป็นสายตรวจเพื่อเข้าไปเป็นเพื่อนกับเป็นเพื่อนกันแล้วไปช่วยทํางานด้วยญาติโยมพู้บริษัทเวลานั้นอรูปหล่อหลวงพ่อปานไปด้วยทุกคนลงมาในเรือก็ต่างคนต่างร้องไห้ต่างคนต่างกราบส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ที่ไม่ยุงมากๆร้องไห้ คิดถึงลหลวงพ่อปานจอดแต่ละท่าก็ต้องใช้เวลานานๆท่านทำบุญกันบ้างไม่ทำบ้างไอ้เรื่องทำบุญไม่สำคัญแต่ก็เรียกลกูกเรียกหลานประกาศคุณงามความดีหลวงพ่อป,ปานให้ลูกหลานทราบต่อมาการที่มีตำรวจไปในเรือข่าวก็ไปถึงวัดบานมโคว่าเวลานี้เรือของวัดบานมโคที่ออกประกาศเกียรติคุณหลวงพ่อปานถูกจับตำรวจนั่งเต็มรำ เวลานั้นท่านหลังสรรนสิกุลเป็นนอำเภอเสนาคณะกรรมการวัดทุนทยยกก็ไปถามท่านแต่ก็บอกว่าไม่เป็นไรเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไรเป็นเรื่องบอกบุญและประกาศเกียรติคุณกันถ้ามีเรื่องเขาต้องส่งมาที่นี่ได้ตามขกาวก็ถูกจับอาวุธปืนในเรือด้วยท่านบอกว่าเรืออาวุธปืนไม่เป็นไร ก็มีใครคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของเขารับมันก็หมดเรื่องกันไปแต่ความจริงการไปคราวนั้นปืนมีหลายกขบอกแต่ไม่ใช่ปืนของทางวัดถลาอปปืนก็คนที่ไปกับเรือเป็นปืนของตำรวจตำรวจบางคนมีทั้งปืนสั้นปืนยาวถ้าเขาไม่ได้จับเนี่ยเป็นนักบวชกรรมการ,การวัดกับพรกพวกชุดหนึ่งไป ก็ไปถามตามความเป็นจริงก็บอกเรื่องไม่มีอะไรเลยเจ้าหน้าทีต่ตำรวจเขาช่วยงานทัางหากไม่ใช่ว่าเขาจับเป็นว่าคุยกันไปคุยมาตอนยินก็มีในบุคคลที่นั้นกลุ่มหนึ่งออกปากบอกเงินมีมากไหมขอยืมสักห้าพันเถอะก็เลยบอกว่ามันจะมีมากอะไรที่ก็ทําบุญมาก,ก็กินไปหมดโดยมากไม่มีอะไรต้องเสียค่าน้ํามัน เสียค่าน้ำมันทั้งสองเครื่องเครื่องยนต์และเครื่องไฟฟ้าต้องเสียค่าแรงงานคนงานต้องเสียค่าเช่าเรือค่าเช่าเครื่องไฟฟ้าแล้วก็กินมันก็ไม่เหลือก็เขาฟังแล้วก็เห็นใจแต่ความจริงเป็นเรื่องเขาไม่พอใจเ <c oughs> มื่อทราบทีหลังว่าคนออกปากข้อยืมเงินนี่ไม่พอใจแต่รีเทืรใครเลยเขาท่านไปตายไปหมดแล้ว ต่อมาก็เรือไปถึงอำเภอสามชุกก็มีท่านกรรมการอีกคนหนึ่งบอกลูกชายไปว่าเงินมีมากไหมให้เขายืมสักแปดพันบาทจะไปซื้อเสาซื้อเสามาขายก็บอกว่าเงินเท่าที่เห็นนี่มันมันไม่ใช่เงินเก็บมันต้องเป็นเงินจ่ายนอกจากจะจ่าย,ายกินจ่ายค่าเช่าเครื่องค่าเช่าเรือค่าคนง,งาน ก็ยังซื้อของซื้อไม้ไปสร้างวัดเวลานี้ยังให้เขาไม่หมดเขาเห็นว่าพอมีไรายได้เขายังให้เชื่อจุดนี้อีกเขาก็ไม่ชอบใจแล้วต่อมามีบุคคลคนหนึ่งมาแนะนำบอกว่าเงินไรายได้ของวัดงานประจำปีหลังจากวัดเคยได้สองร้อบาทปีแรกไปจัดงานที่นั่นน้ำท่วมจัด ได้กำไรสุดที่เก00บาทต่อมาก็เป็น1ม0 0 0สองบาทไม่ปี 20, สอง0มเศษไม่ปี 30, สาม0มเศษไม่ปี 40, สี่0มเศษจนทั้งถึงหก0ม0บาทเศษแต่ก็แต่และคราวเมื่องานเสร็จก็ชำระหนี้หมดทันทีหากค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายที่จ่ายจริง,รงๆไม่เก็บไปเลยหมดแล้วก็ชำระหนี้กับเจ้าหนี้ต่างๆ เงินมันก็ไม่เหลือท่านผู้นั้นคิดว่าเงินเหลือจริงได้บอกว่าเอาเงินอย่างนี้ก็แล้วกันเงินงานวัดทั้งหมดเนี่ยผมจะไม่ให้เขากู้แล้วก็ดอกเบีย้ยจะส่งวัดตามกฎหมายส่วนที่เหลือเป็นเรื่องของผมก็ว่าว่าทำอย่างนั้นไม่ได้เงินญาติโยมพุทธริษัทเขาทำบุญมาแล้วก็บอกเขาบอกว่าจะชำระหนี้ก็ต้องชำระหนี้ให้เขา วัดเป็นหนี้อยู่วัดก็ต้องชำระหนี้ทำแบบนั้นไม่ได้นี่เล่าอย่างยอ่อรวมความปัจจัยเรื่องเงินเป็นปัจจัยคนหนึ่งคนหนึ่งคนกลุ่มหนึ่งโกรธมากนี่โกรธมากก็ถึงว่าคิดอยากจะฆ่าคิดอยากจะไล่ <c oughs> แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งก็มีความหวังดีคิดจะช่วย เกือบจะมีการต่อสู้กันหลายครั้งเกือบจะต้องประหารประหารกันก็บอกอย่าทำอย่างนั้นเลยเขาก็พูดไปงั้นเขาด่าข้านอกไรไปโกรธอะไรแต่ทั้งนี้ก็ต้องขอบใจคนอีกคนหนึ่งตายไปแล้วเหมือนกันคุณชมแล้วเราเรียกว่าพี่ชมใครๆก็เรียกว่าพี่ชมเป็นนักเกลงพี่ชมนี่แหละเป็นคนให้ชีวิต ให้ความปลอดภัยอยู่มากและประกอบกับคนอื่นที่มีความหวังดีก็คือความจริงคนที่หวังดีจริงๆนะค่อนตำบลคนที่ประทุษร้ายจริงๆแนะไม่กี่คนทีนี้จะมาถามว่าทําไมจะมีการทอดทิง้งเรื่องนี้ก็มีความจําเป็นเพราะแต่และตำบลย่อมมีคนที่มีอิทธิพลคนที่มีอิทธิพลนี่มีอำนาจ สามารถจะบงการอะไรก็ได้มีอยู่คนหนึ่งเ <c oughs> มื่อพูดอะไรไปแล้วทุกคนต้องยับยั้งตามเขาแต่มา,ามาก็ทราบว่าเขาพู้นั้นเป็นคนยับยั้งคนก็ไม่ได้โกรธถ,ถือไปเรื่องธรรมดานี่เป็นเรื่องภายนอกนะแล้วก็มาอีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องจะต้องเกิดแบบนั้นก็เป็นไปตามคำสั่ง ที่วันบวชวันแรกกวงพ่อปานเขาเรียกเข้าไปอบรมในตอนเด็กท่านบอกว่าถ้าอยู่ที่วัดนี้ถึงยี่สิบปีให้ออกจากวัดถ้าคุณไม่ออกจากวัดจะเอาดีไม่ได้เรื่องนี้น่าจะจริงว่าต้องต่อสู้กับอารมณ์อารมณ์ที่คนที่มีใจไม่เสมอกันคนที่มีกําลังใจไม่เสมอกันมีอย่างนั้นต้องใช่รมต่อสู้มันก็ยุ่ง แต่ขก็ยามหักอารมณ์ขมใจตามระเบียบของพระ <c oughs> จึงแปลว่าเมื่อถึงเกณฑ์ยี่สิบปีจึงมีเหตุอย่างนี้คือการป่วยไข้มาสบายเกิดขึ้นแล้วก็เป็นปัจจัยอันหนึ่งที่ความจริงเบื่องานประเภทนี้มากมีความต้องการอย่างเดียวคืออยากจะอยู่คนเดียวเรื่องการกินนั้นไม่สำคัญ หุงข้าวกินเป็นกับข้าวมีน้ำปลาหน่อยมีพริกหันนิดกินได้สบายๆอยากจะอยู่อย่างสงบสงัดไม่มีกังวลก็าอยู่วัดบรดงโคนนอกจากจะกังวลในวัดที่เขาสร้างนอกวัดมากซึ่งคนพวกนั้นเขาเห็นแต่เขาไม่ยอมรับทราบก็วมความว่าต้วยกฎของกับอันนี้เป็นปัจจัยบันดาลอย่างหนึ่งให้คนทอดทิ้ง ก็เ,เหมือนกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนที่จะมรรลุอภิกษษษสัมมาสัมโพธิญาณเป็นเหตุบันดาลให้ปัญญาวคีคือสีทั้งห้าเบื่อนหน่ายหนีไปอิสีปัณละวฤกคายวันเมื <c> ่อ <oughs> มีความสงัดเกิดขึ้นองค์สมเด็จพระพกรุกธกวนยันได้บรรลุอภิกสัมมาสัมโพธิญาณ อาตมาก็เหมือนกันถ้ามีคนประคับประคองอยู่คงทิ้งวัดมาไม่ได้ตามคําสั่งหลวงเพราปานเวทคนไม่พอในบางจุดก็บอกมีคนไล่มานี่ไม่จริงยังไม่มีใครเขาไล่ออกมาแล้วตั้งหลายปีตําแหน่งเจ้าวาดเขายังไม่จํำนายเลยเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนี้ไปรักษาการอยู่ตั้งหลายปี อาตมาก็ไม่ราบเมื่อสาบแล้วก็หาทางออกคห้มันถูกต้องตามบทบัญญัติของอของพระราชญญติปกครองคณะสงฆ์ดังนม้ว่าเรื่องนี้ก็ขอพูดสรุปสัน้นๆว่าเหตุมีอย่างนี้นะในวการหนึ่งเมื่อวันที่21สิบงหาคม2527คิดว่าเดือนพฤศิกาวันที่25จะไป พาคณะสิทธิ์ไปน้ำบัสการหลวงพ่อปานที่วัดบานองโคก็เลยเดินทางไปรถสามสี่คันการเดินทางไปนี่จะไปสอบดูว่าทางรถวิ่งใ,ใช้เวลาเท่าไหร่เวลาไปจริงๆเวลามันต้องเดินนานกว่านั้นเตรียมข้าวอาหารปลาข้าวปลาอาหารไปเสร็จและก็ไม่ได้แจ้งให้ทางวัดทราบคือไม่อยากจะรบกวนคั้นเมื่อไปถึงแล้ว เป็นพอดีที่หลังวัดเพราะถ้าก็เริ่มฉันกันมีเร่าหนึ่งมานิม,น,มนไปฉันข้างบนกขกไม่ต้องแร้วขรับผมมีอาหารไม่ฉันเดินดูวัดก็ชื่นใจมองดูลานวัดเห็นมันแคบไปก็สงสัยว่าตาเราไม่ดีได้ยังไงเมื่อท่านาเจ้าวาดลงมาถ่านก็บอกว่ามันแคบไปจริงๆเพราะต้องตะลิ่งมันพังไปสามวาเศษ เขื่อนเก่าที่มพ่อพ่อปานสร้างไว้พังท่านมาสร้างเขื่อนใหม่ไ <c> ด <oughs> ้ก็ททาลูกกลงหน้าลูกกรงหน้าวัดสวยสดงดงามอันนี้ต้องเห็นความอุตสาหะวิริยะของท่านเต็มใจทําจริงๆแล้วก็มีความสามารถเป็นเบสเศรษวัดบ,บารุงโคนี่ถ้าพูดตามส่วนถ้าเอางเงินตามบนมันก็เลี้ยงตัวไม่รอดเจ้าว่าต้องเก่งจึงจะสามารถให้เงินมาทําแบบนั้นได้ แต่การทำแบบนั้นน่มันหนักเพราะต้องจ้างเขารือ้อแล้วก็จ้างทำเสียเงินสองชัน้น <c oughs> แต่ก็ทำได้น่าเฟื่มใจดูบริเวณวัดก็เทพื้นเรียบก็ต้องใช้เงินมากคันไปดูทางด้านหลังวัดหลังวัดจริงๆในที่ลุ่มมากคนทางที่เดินไปกูด,ดังในะความจริงมันทั้งหัวปานน่้นทำสะพานสูงก็มาประมาณเมตรเศษ อาจะมาจำไม่ได้ว่าเม็ดเศษทั้สองเมตรนี่จําไม่ได้ต้องมีสะพานเดินที่ดูความลึกจริงๆก็ต้องไปดูที่โกดังโกดังน่้าต่ําเป็นหลุมลงไปเท่าไหร่เห็นว่าพื้นจริงๆของวัดเป็นอย่างนั้นแต่เจ้าว่าก็ดนาดินมาใส่ซะส่งทั่วบริเวณหมดตอนนี้เป็นการทําบุญหลังพระแน่ แล้วทำบุญก้นวัดจะก้นตูดพระแหน่ทั้งนี้เพราะอะไรญาติโยมที่ไม่เคยผ่านไปก็คิดว่าวัดจะมีดินดอนขนาดนั้นก็เลยไม่ได้คิดว่าท่านจะว่าจะเหนื่อยขนาดไหนนั่นหนักขนาดไหนแต่ความจริงๆแล้วการถมดินถึงแม้ว่าจะซื้อถูกก็ปริมาณมากเกือบทั่วบริเวณวัดไม่ใช่ของเล็กน้อยเลย ้าแต่มาเดินไปก็อดชมความดีของท่านไม่ได้ <c oughs> ต่อมามาดูพระโบสถดพระโบสถดภายนอกซุ้มนี่สมัยก่อนทำไว้แค่เขียนสีแล้วก็หน้าบันด้านหลังด้านตะวันออก <c oughs> <c oughs> ก็ไม่ได้ทาสีเลยเป็นโปนซีเมนเฉยๆคราวนี้แพร,ราวเต็มไปด้วยยับเป็นแก้วระทอง นั่นก็เป็นความสามารถาอาาของบรรดาเจ้วา,จา,จาวาดปัจจุบันคือพระครูหานิกิจานิยท์เจ้าวาดปัจจุบันกรองความว่าเดินไปก็ชมความสามารถของท่านไปจุดหนึ่งก็ไปเห็นกระท่อมคือกุฏิทำด้วยคอนกรีตเอ,อ่อทำด้วยคอนกรีตเป็นกระท่อมเล็กๆเ,เป็นที่เจริญกรรมฐานก็ดีใจ ว่าวัดบาดมโค้กำลังฟื้นฟืฟ้นความดีเดิมขึ้นมาใต้การทำอย่างนี้ญาติโยมพุทบริิษัทก็จงอย่าคิดว่ามันทำง่ายนัก <c oughs> เพราะพระทุกองค์ไม่มีเงินในกระเป๋าจะต้องอาศัยกำลังใจของมรรดาญาติโยมพุทธบริษัทบางท่านก็คิดว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้ทุกคนอยากทำให้มันดีแสนดี แต่เทาว่าการทำในบรรบดาญาโยมทั้งหลายต้องอาศัยเงินถ้าญาโยมไม่ศรัทธาเสร็จแล้วก็หมดท่ากันกรมกา,การที่จะไปวัดบารงโครั้งนี้ทั้งนี้ก็เพราะว่าทุกๆปีที่เข้าบรรษามาหลายปีแล้ว <c oughs> ท่านบารมโคูวิหาริกิจานยุทธท่านก็มาทำวัดมาสักการประจำปีทุกปีเห็นใจท่าน ความจริงก็คิดว่าร่างกายมันก็ทนไม่ไหวแก่แล้วก็ไม่อยากจะไปข้างไหนแต่เนื่อในความดีของท่านที่พระบาลีตรัสว่าปูชาและปฏิปูชังวันโกปฏิวันทน,นังผู้ไหว้ย,ย่อมได้ไหวตอบผู้ชาทำทั้การบูชาตอบเมื่อท่านดีก็ควรจะไปแต่คิดว่าการไปก็ควรจะไปเป็นครั้งสุดท้าย ร่างกายไม่ไหวจริงๆกลุ่งความเมื่อไปถึงวัดแล้วก็เห็นคุณเจริญทรงพรเป็กนกรรมาการวัดและคุณถทวันเวียงวังเป็กนกรรมาการวัดก็ดีใจเพราะคนสองคนนี้มีประวัติดีๆเด่นมาตลอดมาคุณเจริญทรงพรจบนักธรรมเอกคุณถทวันเวียงวังเป็นอดีตครูประชาบาล ที่ว่าสองคนนี้รู้จิตใจรู้ความเป็นมาว่าตมาดีมากเคยร่วมงานกันมาตลอดงานท่านเป็นทั้งสองคนเป็นคนดีจริงๆเมื่อเห็นว่าสองคนเป็นกรรมการไว้ก็ดีใจคิดว่านับตนนเป็นต้นไปอาจจะเป็นมันนานแล้วก็ตามคิดว่าวัดเจริญรุ่งเรืองแน่เพราะว่าคนที่ดีมีความรู้มีศีลธรรมมีเหตุมีผล ก็มายั่วร่วมในกองการกุศลของวัดวัดก็ต้องเจริญทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามปกติแต่หมายความเงินให้มาแบบไหนก็ต้องไปแบบนั้นก็ต้องถือว่าท่านเจ้าวาดคือพระครูหอยกิจจานุธเป็นคนมีโชคดีที่ได้สองคนมาเป็นกรรมการวัดนอกจากนั้นจะมีใครบ้างอาจจะมาก็ไม่ทราบเพราะวันนั้นเห็นสองคนเห็นบันดาญาโยามพุทธบริษัท ที่เคยรักเคยชอบอย่างพี่สระพี่แจวมาหาทังกระบ,บนอยากคิดถึงความจริงอาตมาก็คิดถึงแต่ทุกคนทุกต่างคนก็ต่างแก่สองพี่นี่แกกว่าอาตมาอาตมากแก่ขนาดนี้จะไปไหนไม่ค่อยไหวสองพี่ยังหนักใหญ่ก็ต้องขอขอบใจที่ท่านอุตส่ามาเยี่ยมมาเยี่ยมทังกระบอกว่าคิดถึงอยากจะไปเยี่ยมปฐท์จะมาได้ยังไง แค่มากแล้วแต่ทิ้งอะไรก็ดีก็ต้องขอบคุณคนดีทั้งนี้ก็มีข่าวมาเรื่อยๆว่าคนทางบันโคคิดถึงไอ <c oughs> อยากจะมากันให้การออกจากบ้านก็เห็นใจ <c oughs> มันต้องใช้เงินใช้ทองอยากจะมาเดินทางไปโจคราวไปนิดเดียวรถสามคันก็สี่คันอ๋อรถจริงๆนะห้าคัน ถ้าคิดค่าใช้จ่ายจริงๆก็หมื่นบาทเศษเศีนรันดรายาโยมพระศรัทไปทางไหนมันก็ต้องใช้เงินถึงว่าจะไม่ออกเองก็ตามคนอื่นออกก็ต้องใช้สตังนี้กันกรรองความว่าหน้านี้สําหรับคดเศษนี้ก็ขอยุติประเพียงเท่านี้เพราะสัญ,ญญาณบอกเวลาหมดแล้วข้อความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ปุณผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่านรับฟังสวัสดี